Okay, roll the drums.
Can you dig it?
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme ไอ ที ทุกท่านด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Facebook หรือ YouTube นะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจ Tsunami Thailand ด้วยนะครับผมก็ทักทายนะครับ ทักทาย โอ้โห นี่มีคนดักเลย สองทุ่มอาจจะมีไลฟ์ที่ สอง หรือเปล่า ไม่ต้องอาจจะครับ เพราะว่า สองทุ่มมี live stream แน่นอน เป็นวันเปิดตัว ซี พี ยู Intel Generation ที่ สิบ นะครับ คืนนี้ผมจะรีวิว ตัว Core ไอ ไนน์ นะครับ Core ไอ เก้า เนาะก็ทักทายกันก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube วันนี้ผมได้รับพัดลม Tsunami มาหนึ่งตัว หลายๆคนน่าจะเริ่มยิ้มแล้วว่า พัดลม Tsunami พี่เอามารีวิวแน่ใจเหรอ แต่ผมบอกได้เลยว่าพัดลมตัวนี้เป็น prototype มีตัวเดียวในประเทศไทย และผมผมก็ feedback มาทาง Tsunami แล้ว และเขาก็บอกแล้วนะครับว่ารอบนี้พัดลม Tsunami รอบการทำงานเนี่ยเด่นๆเลยนะครับ พันแปดร้อย รอบสำหรับตัวนี้น่าจะมีให้เห็น เรียกได้ว่าเป็นพัดลมที่ แรงเย็นและก็ได้ความสวยงามพร้อมกับราคาที่ดีนะครับ สวัสดีครับบีครับก็ทักทายนะครับ ตัวนี้พัดลมที่ผมได้รับมาเนี่ยจะเป็นตัว prototype นิดนึงนะครับผมคือเขายังจะไม่ได้เป็นตัววางจำหน่ายจริงนะครับ ตัวนี้ถ้าเราดูดีๆเนี่ยก็จะเป็นแบบตัว ทรี ดี Print ที่ใครหลายๆคนแบบสงสัย เอ้ย เวลาก่อนเขาจะทำ product ขายเนี่ยเขาต้องทำ mock up หรือทำอะไรขึ้นมา ตัวนี้ก็เรียกว่าคล้ายๆ mock up ก่อนที่จะ final ปล่อยขายนะครับผมตัวใบพัดนี่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นสีดำหรือเป็นสี อะคริลิกใสนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีอะคริลิกใสเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ แต่ความพิเศษของพัดลมตัวนี้มันอยู่ที่ตัวตรงกลางกระจกตรงนี้ครับ มันจะเป็นมิติเนี่ยคุณดูตอนนี้ไม่มีความสวยงามอะไรเลย มันก็แค่กระจกแผ่นหนึ่งใช่ไหมแต่ผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวรอตอนเปิดดูนะครับ แล้วก็ในเรื่องของขอบตรงนี้ครับ ตัวขอบตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นขอบแบบขอบไฟ อาร์ จี บี อีกนะครับ ก็จะมีวงแหวนซ้อนวงแหวนนะครับผมแล้วก็ในตรงส่วนของด้านตรงนี้นะครับผมก็จะมี ขีดสามขีดนะครับ มีขีดสามขีดในส่วนของตัวแสงไฟ อาร์ จี บี นะครับ เมื่อไหร่จะขายครับสำหรับพัดลมตัวนี้นะครับ ต้องรออีกสักพักหนึ่งเพราะว่ามันยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ มันยังเป็น prototype ผมคิดว่าน่าอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ พี่สอนปรับพัดลมเคสหน่อยครับ ก็พัดลมเคสมันอยู่ที่ว่าเสียบอะไร ถ้าเสียบกับเมนบอร์ดก็ปรับที่เมนบอร์ด ถ้าเสียบกับอย่างกล่อง controller Tsunami นี้ก็ใช้กล่อง controller นะครับ พัดลมตัวนี้ใช้นิ้วทดสอบไหม ไม่ต้องใช้นิ้วทดสอบ ผมเสียบพัดลมให้ดูดีกว่า แล้วคุณจะบอกว่าไทยจริง ๆนะครับ นี่คือความสวยงามของพัดลม เอาจริง ๆ มันมีมิติที่เด่นมากๆ เห็นตรงกลางพัดลมนี้ไหมครับ มันเป็นตัว multi-frame นะครับ ตัว reflect นะครับ ที่เป็น multi reflect ก็เวลาเปิดเนี่ย มันก็จะเห็นแสงสะท้อนเข้าไปด้านในตัวแกนพัดลม อันนี้ผมมองว่าเทคโนโลยีนี้เริ่มเข้ามาใช้งานกับตัวอุปกรณ์คอมเยอะมากขึ้นนะครับ ใช้ใช้งานกับอุปกรณ์คอมเยอะมากขึ้นนะครับผมตรงนี้นี่เห็นนะ ดูสวยงามมากนะครับ จริงๆ ผมเห็นตรงนี้เป็นอย่างนี้ ผมว่าแบบเฮ้ขอบขอบน่าจะมาเป็นแบบ multi มาด้วยนะครับ ก็ดูสวยงามดีใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของขอบด้านข้างครับ เวลาอยู่ทางด้านข้างของตัวเคสนะครับผมก็จะมีแสงไฟสีสีสีรอดออกมาด้วยนะครับ ก็จะมีการลอดออกมานู้นนี้อันนั้นนะครับ สามารถปรับแสงไฟได้โดยพัดลมนี่ก็มองทิศทางนี้ก็จะดูเป็นแสงสีนี้นะครับ ดูสวยงามครับ แล้วก็รอบของตัวตัวพัดลมตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าความเร็วรอบพัดลมเนี่ย แปดร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย แต่ผม feedback ทาง Tsunami ไปแล้ว ไหนๆจะทำแล้ว เอาแบบ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพัน ไปเลยนะครับผมก็ตัวนี้เดี๋ยวน่าจะมีเซอร์ไพรส์สำหรับใครที่บอกว่างบน้อย อยากได้พัดลมสวยๆ พัดลมแรงๆ รอบนี้จัดให้นะครับ ก็ร้อยกว่าบาทนะครับสำหรับตัวนี้ยังไม่ confirm ราคาแต่ไม่ถึง สองร้อย แน่นอน ราคาต่อตัวอยู่ที่ประมาณตัวละร้อยนิดๆนะครับ แล้วก็เขาจะมีตัวรีโมทนะครับ ตัวนี้รีโมทก็สามารถปรับแสงสี สามารถปรับแสงไฟได้ด้วยนะครับผมนี่ตัวพัดลมถ้าดูด้านหลังนะถ้าสมมุติเราต้องติด แล้วก็ให้เห็นแค่ขอบมอเตอร์ก็จะเห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมติเราติดในแนวนี้ครับ อ่ะผมจะลองปิดไฟให้ดูนะครับผม ปิดไฟปุ๊บก็จะสวยงามเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับ มิติก็จะดูดีขึ้นไปอีก แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีดูนะครับ นี่ก็เป็นสีแดงนะครับผม สีเขียวครับ สีน้ำเงินครับ สีเหลืองๆนะครับผม ออกเหลืองๆเขียวๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนของนี้สีน้ำเงินฟ้านะครับผม แล้วก็ตรงนี้สีม่วง สวยมากๆ ผมพูดได้เลยแบบมันเหมือนลึกมากอ่ะ อันนี้ดูสวยจริงนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดได้นะครับ ใครที่บอกว่าอยากจะได้เป็นโหมดสีให้มันวิ่งสลับให้มันวิ่งปรับใช่ไหมครับ อ่า Rainbow อาร์ จี บี ยังคงมีอยู่นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สองพัน อาร์ พี เอ็ม กำลังดี อ่ะ เอางี้ผมลองถาม feedback กับเพื่อนๆเลยแล้วกัน อยากให้รอบพัดลมตัวนี้อยู่ที่ความเร็วรอบประมาณเท่าไหร่ เพราะตัวนี้ผมบอกก่อนว่ามันยังเป็น prototype ยังสามารถบอกให้เขาปรับนู่นนี่นั้นได้นะครับ แต่ตัวนี้ Tsunami กำหนดสเปคไว้ตอนแรกอยู่ที่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพันแป แปด ผม feedback ไป หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพัน ไปเลย ถ้าสมมุติได้รอบ สองพัน ในราคาแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ผมว่าเทพเลย เพราะพัดลมปกติทั่วไปเนี่ย ถ้าแตะ สองพัน รอบราคาจะแพงมากเลยใช่ไหมอันนี้ก็ราคายังถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับผมนี่ความสวยครับข้างๆอ่ะเดี๋ยวลองปรับอีกโหมดหนึ่งดูนะครับ ก็สามารถปรับปรับเปลี่ยนนู้นนี้นั้นได้นะครับ นี่ก็กดเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะมีหลายสตองหลาย step นะครับ ซึ่งผมบอกก่อนว่าพัดลมตัวนี้มันเป็น prototype นะ ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับผมเดี๋ยวหลายๆคนว่าเฮ้ยทำไมแบบ พัดลมมันดูแบบเนี่ยเห็นนะงานมันดูหยาบมากนะครับ ตัวนี้ขอย้ำว่า prototype ตัวจริงสวยงามแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอดูตัวจริงถ้าได้รับมานะครับ ก็เดี๋ยวจะนำมารีวิวให้ก็คือพัดลมตัวนี้เขาจะเป็นซีรีส์ใหม่ที่จะเอามาใส่ built-in ในแบบชุดน้ำหรือว่า heat sink หรือว่าในเคสคอมพิวเตอร์รุ่นต่อๆไปของทาง Tsunami นะครับ ก็เดี๋ยวรอดู รีวิวสั้นๆ ง่ายๆ เรียกว่ารีวิวดีกว่านะครับ ประมาณ สิบ นาทีเองนะก็ ฝากกันเอาไว้ใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมไปนี่ให้มีแต่คนบอก สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย รอบเลยเหรอ อ่ะ พันสองร้อยถึง สองพัน นะครับ สองพัน บวกราคา สองร้อย เอานะครับ ประมาณ สองพัน ดีแล้วครับ สูงกว่านี้เสียวเสียงดังใช่ครับ คือถ้าสมมติรอบพัดลมมันสูงเกินไปเนี่ย มันจะมีเสียงดังที่รบกวนเยอะนะครับ ผมมองว่า สักประมาณ สองพัน รอบเนี่ยกำลังดีเอาไปใช้กับหม้อน้ำอะไรต่างๆ แต่หลายๆคนบอกอยากได้สัก สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อย ใช่ไหมเดี๋ยวผม feedback ให้ละกัน เพราะว่าเขาจะผลิตหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นการต่อกล่อง DMS นะครับผมต่อเข้ากล่อง DMS ที่ sync เป็นไฟเสียงแบบเวลาเราพูด หรือว่าเป็นกล่อง รีโมทคอนโทรลเลอร์ธรรมดานะครับ หรือว่าจะเป็นพัดลมแบบ ARGB ปกติเลยเสียบเข้าไปที่กล่องเมนบอร์ดนะเอ้ยเสียบเข้าไปที่เมนบอร์ดแล้วก็เป็นสายไฟ ARGB สาม pin ก็เสียบแล้วก็สามารถปรับแต่งได้ด้วยนะครับ อันนี้ในอนาคตมีแน่นอนนะครับ แค่นี้วันนี้จะรีวิวอะไรยาวนานนะครับ ไม่ต้องรีวิวยาวนานสั้นๆ แค่พัดลมเองนะครับ แค่พัดลมเฉยๆเองก็ ประมาณนี้ ส่วนวันนี้สองทุ่มนะครับ วันนี้สองทุ่มเรามีนัดกันนะครับ ใครอยากดู performance สำหรับเจ้า Intel Core Generation สิบ สองทุ่มนะครับ เจอกัน มีสีขาวไหม เดี๋ยวผมบอกเขาให้ว่ามีคนอยากได้สีขาวนะครับสองทุ่มเจอกันกับรีวิว ซี พี ยู อันนี้ผมรีวิวสั้นๆ ง่ายๆ สิบ นาทีเพียงพอแล้วพัดลมรีวิวอะไรเยอะนะครับ เอาแบบต่อแล้วปรับรอบได้ตามใจโอเค ไว้เดี๋ยวผม feedback ให้ละกันว่าอยากได้แบบอย่างนี้อยากได้แบบอย่างนั้น เขาจะได้ทำออกมาขายได้ตรงจุดนะครับ อันนี้คือผมบอกเลยว่า Tsunami บุกตลาดแรงมากครับ คุณจะสามารถ เขาสามารถแบบรับฟังเราแล้วก็ feedback แล้วผมก็แอบกระซิบถามแล้วชุดน้ำสีขาวมีแน่นอนครับ ไปแล้วครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันสองทุ่มละ บ๊ายบาย